สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องน้ำหมักทาหน้ายางทำให้ หน้ายางเวลาเรากรีดเนี่ย มันนิ่มขึ้นนะครับแล้วก็กรีดง่ายขึ้น แล้วก็น้ำยางเนี่ยตามงานวิจัยนี้เนี่ยน้ำยางมีเพิ่มปริมาณมากขึ้น ถามว่าทำไมต้องนำคลิปนี้มาทำพอดีมีเพื่อนๆถามมาอีกเลยครับว่า เวลากรีดยางแล้วเนี่ยไปหาอะไรมา พ่นแล้วก็มียาตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย พ่นตามหน้ายางแล้วให้มันนิ่มเนี่ยมันก็มีหลายยี่ห้อไอ้ที่เป็นแบบธรรมชาติเป็นน้ำหมักเนี่ยพอจะมีไหมนะครับก็เลยไปหางานวิจัยเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ น้ำหมักที่ทำให้หน้ายางมันนิ่มจะนิ่มหรือไม่นั้นพี่น้องเกษตรกรลองนำไปทดลองดูนะครับเดี๋ยวไปดูข้อมูลกันเลยก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกร นะครับท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระสงฆ์อาพาธ ช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่าน โรงพยาบาลโดยตรงในบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ได้เลยนะครับ ท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดตัวออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลงานวิจัยที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับของนักวิจัยของมหาวิทยาลัยทักษิณตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ อันที่บอกว่ากรมวิชาการเนี่ย ขออภัยนะเขียนผิดนะครับจริงๆเป็น คณะนักวิจัยนะครับจากมหาวิทยาลัยทักษิณโดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ คุณจิตรรัตน์รักวงศ์คุณโชติกามุกดาหารคุณอาทิตยาบาริมนะครับคุณศัสนีจันทร์อานุภาพก็ขอขอบพระคุณนักวิจัยทั้ง4ท่านนี้ด้วยแห่งมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับเรามาดูประวัติความเป็นมาของงานวิจัยนี้กันบ้างอาจจะย้อนไปหน่อยก็อดทนฟังเอานะครับนิดหนึ่งเพราะว่าจะดูว่างานวิจัยนี้มันเป็นมันมาอย่างไงกันบ้าง มาย้อนประวัติความเป็นมานิดหนึ่งนะครับพื้นที่ทดลองเนี่ยอยู่ที่หมู่2ตำบลตรังอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็ทำสวนยางพารากับทำนาข้าวแล้วก็มีปัญหาว่า ยางพาราเนี่ยมันเวลามันกรีดแล้วเปลือกผิวแข็งกรีดยางยากน้ำยางมันก็ออกน้อยนะครับ เนื่องจากอาจจะเป็นหลายสาเหตุเช่นพวกใช้น้ำยาเร่งบ้างพวกเอทิลีนอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นปัญหาว่าหน้ายางมันแข็งน้ำยางมันก็ออกยากนะครับก็เลยแสวงหาว่าจะมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้น้ำหน้ายางมันนิ่มนะครับจึงเป็น ความเป็นมาของงานวิจัยนี้ เรามาดูเรื่องวัตถุดิบกันบ้างนะครับ น้ำหมักตัวนี้เนี่ยมีวัตถุดิบอะไรบ้างที่ใช้กัน ผู้วิจัยนะครับถอดบทเรียนจากเอกสารแล้วก็ปราชญ์ชาวบ้านจนได้น้ำหมักสูตรนี้นะครับมีวัตถุดิบก็คือ 1 หอยเชอรี่จำนวน 2 กิโลกรัมซึ่งปัจจุบันนี้หาไม่ยากถ้าสมัยก่อนก็เห็น คงเป็นหอยโข่งบ้านเราเนาะแต่ทุกวันนี้หอยโข่งไม่ค่อยมี หอยเชอรี่ 2 กิโลกรัมพอด2 1 ซองนะครับกากน้ำตาล 1 ลิตรน้ำเปล่า 1.5 ลิตรอันนี้เป็นวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมนะครับหอยเชอรี่พอด2กากน้ำตาลและน้ำเปล่าเรามาดูอุปกรณ์กันบ้างนะครับเราใช้อะไรบ้างในการหมักหอยเชอรี่อุปกรณ์ก็คือ 1 ไม้ตำเอาไว้ตำหอยเชอรี่ให้มันแตกนะครับ 2 ถังสำหรับไว้ตำหอยเชอรี่เป็นถังพลาสติกตามภาพแรกนะครับ ขวดโหลสำหรับใส่น้ำหมักชีวภาพแล้วก็ถังไว้สำหรับฉีดพ่นเวลามันเป็นน้ำหมักแล้วนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์มีไม้ตำถังพลาสติกรองตำแล้วก็ขวดโหล แล้วก็ถังฉีดพ่นเวลามันเป็นแล้วนะครับเรารู้วัตถุดิบนะครับเรารู้อุปกรณ์และเรามาทำกันบ้างมีวิธีการยังไงกันบ้าง กระบวนการทำเนี่ยการหมักน้ำหมักชีวภาพก็คือ 1 เก็บหอยเชอรี่จากนามาแล้วก็ตำมาให้แตกละเอียดนะครับ ตำใส่ ถังเราที่เราเอามานั่นนะครับถังพลาสติกเมื่อหอยมันแตกละเอียดแล้วก็นำไปใส่ขวดโหลที่เราเตรียมไว้ขวดใสๆขวดแล้วไม่กี่บาทแล้วนะครับ เพื่อจะทำการหมักแล้วก็ปิดฝาแล้วก็เติมขออภัยนะครับใส่หอยลงไป แล้วก็เติมกากน้ำตาลลงในขวดโหลแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปคนให้เข้ากัน แล้วก็ตั้งปิดฝาคลายๆหน่อยตั้งทิ้งไว้ประมาณสัก3สัปดาห์เดือนหนึ่งก็ได้จริง นะครับ ตัวนี้งานวิจัยเนี่ยบางงานวิจัยผมเห็นว่าเขาไว้เดือนหนึ่งแต่งานวิจัยนี้ทิ้งไว้ประมาณ3สัปดาห์นะครับ ก็สรุปนะครับการทำน้ำหมักชีวภาพเนี่ยก็เก็บหอยมาจากนา แล้วเอาตำมันให้ละเอียดตำ ใส่ ถังที่เอาเรามานะตำให้ละเอียดในถังแล้วก็พอละเอียดแล้วก็ เทลงในพวกขวดโหลที่เราเตรียมมาใสๆนะครับจากนั้นก็เติม กากน้ำตาลเติมน้ำเปล่าปิดฝาไว้นะครับทิ้งไว้ประมาณสัก3สัปดาห์ก็จะนำไปใช้ได้เรามาดูขั้นตอนการปฏิบัติกันบ้างทำยังไงนะครับ ขั้นตอนลงมือปฏิบัติอยู่ในขั้นที่2เมื่อกี้เนี่ยเตรียม ขั้นแรกคือการเตรียมน้ำหมักอุปกรณ์ต่างๆในการทำน้ำหมักนะครับ หลังจากที่ทำน้ำหมักเสร็จแล้วจะ สู่ขั้นตอนที่2คือขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ โดยมีพื้นที่ทดลองเนี่ย1ไร่จำนวนต้นยางพารารวมประมาณ135ต้นนะครับ แล้ววิธีการใช้น้ำหมักชีวภาพให้ใช้ดังนี้นะครับอันนี้งานวิจัยเขาใช้ดังนี้นะครับ ผสมน้ำหมักหอยเชอรี่เนี่ยกับน้ำเปล่าอัตราส่วนน้ำหมักชีวภาพนะครับ300มิลลิลิตรนะครับกับน้ำเปล่า16ลิตรเขาน่าจะใช้ถังพ่น16ลิตรเนาะตัวนี้ นะครับ น้ำเปล่าหอยเชอรี่เนี่ยหอยเชอรี่หมัก300มิลลิลิตรน้ำเปล่า16ลิตรนะครับผสมเข้ากัน นำส่วนผสมเนี่ยเทลง ไปแล้วก็ทำการฉีดพ่นนะครับ แล้วก็เตรียมฉีดพ่นบริเวณเปลือกหน้ายางพาราด้วยนะครับแล้วก็ที่3เนี่ย ถ้าฉีดพ่นเนี่ยเขาจะฉีดพ่นบริเวณประมาณแถวเว้นแถวก็คือ พ่นแถวแรกแถว2เนี่ยเว้นแล้วก็พ่นแถว3แถว4เว้นแล้วก็พ่นแถวที่5นะครับ แล้วก็ ถามว่าทำไมมันถึงเว้นเขาบอกว่าทำการเปรียบเทียบระหว่างแถวที่พ่นกับแถวที่ไม่พ่นซึ่งอยู่ในแปลงเดียวกันนะครับ แล้วก็เวลาพ่นเนี่ยพ่นรอบๆเปลือกแล้วก็ผิวหน้ายางพาราให้ฉีดพ่นรอบๆลำต้นของยางพาราด้วยนะครับ ความสูงที่เราต้องพ่นเนี่ยตรงประมาณ รอยกรีดเนี่ยสูงประมาณจากพื้นประมาณสัก2เมตรนะครับ ฉีดพ่นในช่วงไหนก็คือประมาณช่วงเช้าช่วงในวันที่มีแดดออก ช่วงเวลาประมาณสัก8โมงถึง10โมงก็คือเป็น2โมงเช้าถึง4โมงเช้านะครับเพราะแสงแดดมันช่วยให้ต้นยางพาราเนี่ยดูดซับได้ดีขึ้นนะครับ สรุปขั้นตอนปฏิบัตินะครับ1ก็เอาน้ำหมักหอยเชอรี่เนี่ย300มิลลิลิตรหรือ300ซีซีผสมน้ำ16ลิตรนะครับก็คือเทใส่ถังนั่นแหละถังพ่นน่ะคนให้เข้ากันนะครับพอผสมได้แล้วแล้วก็เตรียมไปพ่นหน้ายางพาราวิธีพ่นแถวเว้นแถวนะครับพ่นแถว1เว้นแถว2พ่นแถว3เว้นแถว4พ่นแถว5เว้นแถว6อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อเป็นการทดลองว่าแถวที่พ่นกับไม่พ่นเนี่ยได้ผลยังไงบ้างนะครับโดยพ่นผิวหน้ายางตรงที่พ่นเนี่ยให้สูงจากพื้นประมาณ2เมตรนะครับสูงจากผิวดินประมาณ2เมตรเวลาพ่นก็คือช่วงเช้าประมาณ8โมงถึง10โมงเช้านะครับแสงแดดก็จะช่วยให้ต้นยางพาราดูดซับได้ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนวิธีการปฏิบัติข้อที่4นะครับสำหรับการใช้น้ำหมักชีวภาพครั้งแรกนะครับเมื่อกี้เนี่ยการฉีดพ่นเนี่ยแต่ข้อ4เนี่ยเขาบอกว่าสำหรับเกษตรกร ที่ใช้น้ำหมักชีวภาพครั้งแรกที่เราไม่เคยใช้เลยนะครับ ควรฉีดพ่นสัปดาห์ละ1ครั้งเลือกวันที่เราไม่กรีดยาง โดยทำการฉีดพ่น สัปดาห์เว้นสัปดาห์ประมาณสัก8สัปดาห์ หลังจากนั้นก็ฉีดพ่นประมาณห่างกัน15วันสรุปได้ดังนี้นะครับข้อที่4ถ้าเราจะฉีดพ่นน้ำหมักในครั้งแรกเนี่ยนะครับให้ทำสัปดาห์ละ1ครั้ง ก็คือ จำนวน8สัปดาห์เนี่ยนะครับแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะครับให้ทำสัปดาห์เว้นสัปดาห์ เลือกวันที่เราไม่กรีดยางเช่น สัปดาห์นี้เรา กรีดยางตั้งแต่จันทร์อังคารเว้นวันพุธพฤหัสศุกร์เราก็กรีด วันพุธเนี่ยนะครับ เป็นวันที่เราต้องพ่นนะครับเป็นวันที่เราต้องพ่นคือวันที่เราไม่กรีด พอสัปดาห์ที่2เว้น พอสัปดาห์ที่3เราจะพ่น สัปดาห์ที่4เว้น สัปดาห์ที่5เราจะพ่น สัปดาห์ที่6เว้นสัปดาห์ที่7เราจะพ่น สัปดาห์ที่8เว้น8สัปดาห์เนี่ยให้พ่นสัปดาห์เว้นสัปดาห์เพราะนั้น8สัปดาห์เนี่ยจะพ่นทั้งหมดอยู่4ครั้งใช่ไหมครับ หลังจากพ้น8สัปดาห์ไปแล้วเนี่ย พ่นห่างกัน15วันต่อ1ครั้งเพราะฉะนั้น1เดือนจะพ่นอยู่2ครั้งหลังจากที่ทำครบ8สัปดาห์แล้วนะอันนี้เป็นงานทดลองในงานวิจัยนี้นะครับจะทำให้หน้ายางเนี่ยมันนิ่มขึ้นนะครับสรุป พ่นครั้งแรกในช่วง8สัปดาห์เนี่ยพ่นสัปดาห์เว้นสัปดาห์เลือกวันที่ไม่กรีดยาง พ่นสัปดาห์ที่1เว้นสัปดาห์ที่2พ่นสัปดาห์ที่3เว้นสัปดาห์ที่4พ่นสัปดาห์ที่5เว้นสัปดาห์ที่6สลับกันไป จนถึง8สัปดาห์พอครบ8สัปดาห์แล้ว พ่นนะครับเว้นห่างกัน15วันก็ประมาณเดือนนึงเนี่ย ก็ประมาณพ่น2ครั้งนะครับ อันนี้เป็นการพ่นสำหรับการพ่นครั้งแรกครับ ทีนี้พอเราพ่นไปแล้วเราจะสังเกตผลยังไงกันบ้าง ขั้นตอนที่3เนี่ยเป็นการสังเกตผลหรือการ observe ภาษาอังกฤษเขาว่างั้นเนาะนะครับ หลังจากที่พ่นน้ำหมักหอยเชอรี่ในยางพาราเนี่ยสัปดาห์เว้นสัปดาห์เนี่ย สัปดาห์ละ1ครั้งเป็นเวลา8สัปดาห์8สัปดาห์เนี่ยก็คือพ่น4ครั้งเว้น4ครั้งนะครับ ต้นยางพาราฉีดพ่นน้ำหมักหอยเชอรี่เนี่ย บริเวณผิวหน้ายางพาราเนี่ย เขาบอกว่ามันจะนิ่มขึ้นแล้วยางออกมากกว่าต้นที่ไม่ได้ฉีดยางพารานะครับ สังเกตผลสรุปได้ว่า จากการ พ่น4ครั้งใน8สัปดาห์สัปดาห์เว้นสัปดาห์จำนวน8สัปดาห์นะครับ ผลปรากฏว่า หน้ายางเนี่ยมันนิ่มขึ้นและน้ำยางก็ออกง่ายขึ้นนะครับ จากการสอบถามคุณตาอ่วมวัย75ปีเมื่อ1มีนาคม2564เมื่อปี2ปีที่แล้วนะครับคุณตาก็ได้บอกว่าเดิมก่อนฉีดพ่นน้ำหมักชีวภาพเนี่ย ก้อนยางถ้วยเนี่ย จะได้ช่วยเฉลี่ยประมาณ13ยางก้อนถ้วยเฉลี่ยประมาณ13กิโลกรัมต่อวัน ของสวนคุณตานี่เนาะนะครับ เมื่อเริ่มฉีดพ่นน้ำหมักชีวภาพหอยเชอรี่เนี่ยรู้สึกว่าเปลือกผิวหน้ายางเนี่ยมันหนาขึ้นและก็นิ่มด้วย เวลาลงมือกรีดเนี่ยก็กรีดง่ายเบาแรงน้ำยางก็ออกดีขึ้นอันนี้ของ คุณตาที่พูดผลจากการใช้น้ำหมักชีวภาพตัวนี้นะครับก็คือ หน้ายางมันนิ่มขึ้นน้ำยางก็ออกง่ายขึ้นสรุปอย่างนี้นะครับมาดูการสะท้อนผลกันบ้างนะครับ การสะท้อนผลเนี่ยผู้วิจัยก็ จะสะท้อนผลออกมาว่านะครับ บริเวณหมู่2ตำบลตรังอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีเนี่ยก็มีกลุ่มเป้าหมาย กิจกรรมครัวเรือนที่เข้าร่วมเนี่ยประมาณ11ครัวเรือนนะครับผู้วิจัยก็ได้นำมาร่วมแล้วก็ เป็นแนวทางในการ ใช้น้ำหมักตัวนี้ในการพ่นให้ยางเนี่ยมันนิ่มขึ้นแล้วก็กรีดง่ายขึ้นแล้วก็น้ำยางก็ไหลดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับนอกจากนี้เขาก็ยังใช้พ่นน้ำหมักพวกนี้พ่นในนาข้าวลดศัตรูพืชได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายเรื่องสารเคมีค่ามีดค่าลับหินในการกรีดคือปกติ ถ้าหน้ายางมันไม่นิ่มมันกรีดยากเนี่ย มีดก็ต้องลับคมบ่อยๆค่าหินค่าอะไรก็เปลืองนะครับ ชาวสวนยางพาราเนี่ยสามารถกรีดได้ง่ายขึ้นจากการใช้น้ำหมักตัวนี้นะแล้วก็ลดเวลาทำงานต่อวันได้ด้วยแล้วก็เพิ่ม รายได้ให้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จากการสอบถามนักกุ้งซึ่งอายุ 41 ปีนะครับในวันที่ 15 มีนาคม 2564 เนี่ย นักกุ้งก็ให้ข้อมูลกับนักวิจัยว่านะครับประโยชน์ของการใช้น้ำหมักหอยเชอรี่เนี่ย ช่วยไปบำรุงหน้ายางนะครับแล้วก็นำไปฉีดพ่นช่วย พลิกฟื้นผิวหน้ายางเนี่ย นะครับให้เนื้อยางเปลือกยางเนี่ยมันนิ่มขึ้นมันกรีดง่ายเบาแรงลดต้นทุนค่าปุ๋ยค่าแรงหินลับมีดเวลาได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็นำไปฉีดในข้าวยังป้องกันกำจัดศัตรูข้าวได้ด้วยนะครับและประโยชน์น้ำหมักชีวภาพเพียงก็คือ ได้ปริมาณของน้ำยางพาราเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับอันนี้ก็เป็น ยืนยันจากเกษตรกรที่ใช้คือนากุ้งอายุ 41 ปีนะครับก็คือ ที่แน่คือฉีดพ่นไปเนี่ย หน้ายางนิ่มแล้วก็น้ำยางออกมากผลผลิตก็เพิ่มขึ้นแล้วก็ไปฉีดพ่นในนาข้าวก็ได้ผลดีในการป้องกันแมลงศัตรูพืชนะครับเรามาดูสรุปผลการทดลองกันบ้างงานวิจัยนี้เขาสรุปว่ายังไงนะครับสรุปผลการทดลองนะครับจากขีดแดงที่ผมขีดไว้เนี่ยนะครับก็มี การทดลองทั้งหมดอยู่ 11 ครัวเรือนนะครับตอนแรกเนี่ยก็คือคุณตาอ่วมก่อน จากนั้นได้ผลก็มาขยายผล 11 ครัวเรือนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับก็ได้ผลเหมือนกันนะครับ มันทำให้เปลือกยางพวกนี้ผิวเนื้อยางพวกนี้นะครับ บริเวณที่กรีดผิวเปลือกยางพวกนี้มันนุ่มขึ้นนะครับ ก็พอสรุปได้ว่า ข้อดีๆเนี่ยหนึ่งสามารถใช้เป็นแนวทางกำจัด ศัตรูพืชในนาข้าวได้คือฉีดพ่นนาข้าวได้คือน้ำหมักมันได้ทุกอย่างเลยอย่าว่าแต่ข้าวเลยนะครับอย่างอื่นก็ได้ ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรเขาทำข้าวกับยางก็ใช้ร่วมกันได้นะครับ2ช่วยลดสารเคมีอันนี้แน่นอนนะครับ3ช่วยลดการ ซื้อสารเคมีนะครับค่าลับมีดค่าหิน4ชาวสวนยางพาราเนี่ยกรีดยางได้ง่ายขึ้นนะครับลดการชั่วโมงการทำงานได้มาก ลดลงนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มรายได้พลิกฟื้นหน้ายางพาราให้ดีขึ้นข้อที่5นะครับ ก็จะมีข้อดีหลายอย่างสรุปก็คือหน้ายางนิ่มขึ้น สภาพแวดล้อมดีขึ้นค่ามีดค่าหินก็น้อยลงการทำงานก็ใช้เวลาน้อยลงเพราะมันกรีดง่าย รายได้ก็เพิ่มขึ้นเนื่องจากน้ำยางมันออกดีนั่นเองนะครับการประยุกต์ใช้น้ำหมักชีวภาพกับหน้ายางพาราเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ง่ายไม่ยุ่งยาก สอดคล้องกับแนวคิดการพัฒนาเพื่อพึ่งตนเองของเกษตรกรอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ เนื่องจากซึ่งแนวพระราชดำริเกี่ยวกับการส่งเสริมชุมชนเนี่ย หรือการพัฒนาชนบทที่สำคัญคือการมุ่งพัฒนาให้เกิด การพึ่งตนเองหรือ เขาเรียกว่าอะไรเกษตรกรเนี่ยพึ่งตัวเองได้ด้านอาชีพและการส่งเสริมการเกษตรแบบ ครบวงจรนะครับ ผู้วิจัยก็ขอขอบคุณนะครับคุณตาอ่วมเพชรพิมล เจ้าของสวนยางพาราในหมู่2ตำบลตรังอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีนะครับ ที่อนุญาตให้คณะวิจัยทั้ง4ท่านเนี่ยนำน้ำหมักชีวภาพไปทดลองใช้ ในเปลือกยางพารานะครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำหมักที่ใช้พ่นหน้ายางพารานะครับ หรือเขาเรียกว่าจะทาก็ได้จะพ่นก็ได้แต่งานวิจัยนี้เขาใช้พ่นนะครับ พ่นหน้ายางพาราหรือทาหน้ายางพาราเนี่ยทำให้หน้ายางพารานิ่มขึ้น กรีดง่ายขึ้นน้ำยางไหลดีขึ้น นะครับอันนี้ก็ ผมก็มัน ถ้ามันเป็นตามงานวิจัยนี้เนาะมันก็น่าสนใจนะผมว่ามัน เป็นสิ่งที่ลดต้นทุนเราได้มากพอสมควรนะครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้เนี่ย หลายท่านต้องการน้ำยางมากก็ใช้พวกเอทิลีนฉีดเข้าไปอะไรพวกนี้มันก็น้ำยางออกมากแต่ปัญหาคือ ตามมาคือมันเร่งมันเกินไปยางมันไม่ไหวนะครับบางทีมัน มันยืนต้นตายในต้นที่สภาพที่มันไม่พร้อมก็มีเหมือนกันจากสาเหตุพวกนี้นะครับ ถ้ามีแนวทางอย่างเงี้ยผมว่าถ้ามันทำไม่ยากนะครับหอยเชอรี่มันก็มีเยอะแยะทุกวันนี้ อย่างพี่น้องเกษตรกรสวนยางนี่ทำกันไม่ใช่เพราะสวนยางนะครับส่วนอื่นก็ทำได้ฉีดพ่นพืชผักอะไรพวกนี้ได้หมดแหละนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย องค์คุณธรรมของมหาบุรุษคือมีสติสัมปชัญญะเหนือครองแห่งวิตก ได้รับนิรามิสสุขไม่เจือด้วยกามคุณหรือไม่ตกเป็นทาสของกามารมณ์ท่านเขมานันทะ จงหันเข้ามาที่ความรู้สึกอย่าคิดออกไปไกลตัวความรู้สึกตัวได้รู้จักใจความรู้สึกนี้แผ่กระจายกลายเป็นความสว่างสบายไปในทุกส่วนไม่ยึดถือแต่กลับส่งอยู่ได้ดีไม่ได้ทำอะไรมากกลับได้ผลไม่พยายามจะแยกแยะคิดพิสูจน์อะไรกลับรู้กลับเห็นได้โดยตรงท่านเขมานันทะ คนรู้สึกตัวตามธรรมดานั้นพลังของความรู้สึกตัวนี้จะค่อยๆแผ่ซึมซาบไปในทุกกิจการงานการเคลื่อนไหวทางกายของเขาไม่มีการกระทบกระทั่งของอารมณ์ไม่มีสิ่งยอกทิ่มต่ำอยู่ในจิตใจท่านเขมานันทะ หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่ายังมีตัณหาที่จะไปละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านอยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ